ครับสวัสดีครับผมวันนี้เสาร์วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ จะพาพี่น้องมาเบิงกบนะครับ สมขึ้นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ มาขึ้นทำการในผสมกบนะครับที่ฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนี่ สี่ร้อยแปดสิบกว่าคูนะครับ เอ่อมารีวิวพี่น้องเบิงนะครับ ว่า ใครดีบอนะครับนะ ส่วนต้นฤดูก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ ตอนนี้เวลาอยู่เก้าโมงครึ่งนะครับ กำลังจะทำการจับบอกครับพี่น้อง ครับ สมทั้งหมดเมื่อคืนนี่สิบสองบอนะครับ ลงบอละ สี่สิบคูครับ ใครเด็กเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องรอบนี้ เห็นไหมครับ ไอ้พวกดำๆเนี่ยพี่น้องแม่นหมดเลยครับ กำลังจะจับครับ ถือว่าผ่านครับเมื่อคืนครับ วันสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ เป็นรอบที่สามของ เดือนนี้แล้วครับ ที่ฟาร์มผสมรอบที่สามครับ รอบนี้ถือว่า ไข่ไหลครับ ถือว่าโอเคเลยรอบนี้ครับ สลับไป ลูกกบรอบนี้นะครับไอ้หวกโลนี่จะทำเป็นลูกกบ น่าจะลูกกบอยู่ประมาณบางแสนกว่าตัวนะครับ อ่าช่วงวันที่สิบห้า มีนานะครับ ท่านไหนอยากได้ลูกกบ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับคืออยู่ฟาร์มเฮานี่จำหน่ายตัวละหนึ่งบาทนะครับ ผมมีปลายทางนะพี่น้องเด้อมารับเอาเองครับ มีแถมให้นะครับ มีแถมเนี่ยครับ สนใจก็มา เขามาเบิงมาสั่งจองเลยครับที่ฟาร์มนะครับ หรือโทรเขามาเบอร์โทรศูนย์เก้า แปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่งเลยครับพี่น้อง อ่าวันที่สิบห้านะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณบางแสนกว่าตัวนะครับ พี่น้องตัวละหนึ่งบาทครับมารับที่ฟาร์มเลยนะครับ สั่งจองได้ครับ ฟาร์มก็อยู่บันสว่างนะครับตำบลยออำเภอคำแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ สอบถามได้ครับ อ่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็ เริ่มหมดได้ครับเริ่มเริ่มพอแล้วโทรเข้ามาสั่งได้ครับ อ่าตอนนี้กำลังจับบอกครับ หรือเป็นพี่น้องทางประเทศสปปลาวนะครับ ทางทางฝั่งลาวมีเด้อลูกกบเมาเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เคยมาเอาปีที่แล้วนะครับ เพิ่นก็ถามมาว่า เพาะละไปเอาท่าน รอบที่สามแล้วครับปีนี้ ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ จะทำเป็นลูกกบนะครับ ประมาณ ลูกค้าสั่งไว้แสนห้าร้อยเอ้แสนห้าหมื่นตัวนะครับ จะพร้อมจับสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วรุ่นนี้มันจองเต็มแล้วครับพี่น้องนี่ถ่ายเบิ้งครับ นี่เป็นบ่อหวกนะครับ เห็นไหมพี่น้อง มันก็ได้สิบห้าวันนะครับ รอบนี้ก็ จองเต็มพี่น้องก็อยากได้ก็โทรสั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวจะย่างให้เร็วเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกก็ทำลูกกบรอบนี้แสนหนึ่งครับ สั่งขามปีไว้ครับพี่น้องทางชัยภูมินะครับนี่รอบนี้ พร้อมจับสิ้นเดือนนี้นะครับเป็นลูกกบ คือรุ่นนี้เต็มแล้ว รุ่นต่อไปคือ อ่าช่วงวันที่สิบห้ามีนานะครับมีอยู่แสนกว่าตัว พี่น้องถ้าได้สนใจก็โทรสั่งเข้ามาได้ครับ อันนี้เป็นฟังหนึ่งนะครับพี่น้องอีกรุ่นสองครับ เพิ่งอายุได้ เก้าวันครับพวกนี้ครับ มาติดหนาวเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้องก็จะช้านิดนึงนะครับ จะช้าก็ปกติอยู่สองสามวันนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่กินอาหารช่วงหนาวนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องก็ มาถ่ายให้เบิ่ง กบสมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับวันแห่งความรักครับ รู้สึกว่ากบจะไข่ดีพิเศษครับมื้อนี้ครับ สนใจอยากได้ลูกกอลูกกบก็อย่าลืมครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่งสัญญาฟาร์มนะครับอยู่บนสว่างตำบลย่อ อำเภอคำเป็นแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ